นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เสร็จสิ้นภารกิจการประชุม World Economics Annual Meeting สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส ประสบความสำเร็จในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างประเทศและภาคเอกชนชั้นนำ ถึงโอกาสและศักยภาพของประเทศไทย พร้อมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย โดยเฉพาะอาหารไทย ในงาน Thailand Reception ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมาก
การมาครั้งนี้ค่ะก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าได้มี connection ที่เพิ่มเติมกับทางภาคธุรกิจแล้วก็ภาครัฐของหลาย ๆ ประเทศนะคะ แน่นอนว่าเราก็ตอกย้ำค่ะว่าคนไทยของเรามีศักยภาพ มีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วมากมายนะคะ เราก็สร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศของเรานั้นจะมีการเมืองที่มีเสถียรภาพ และจะสามารถผลักดันนโยบายดี ๆ เหล่านี้อย่างต่อเนื่องได้ เพื่อที่จะให้ต่างชาติมั่นใจว่า เขาไม่ได้จะมาลงทุนแค่ปี สอง ปีแล้วก็bye bye กันไปนะคะ เราอยากให้เขามาลงทุนแล้วก็มาอยู่นานๆ เพื่อที่จะ ได้มี flow ของ cash flow เข้ามาในประเทศเราให้เยอะค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ตั้งใจทำแล้วคิดว่าก็สร้างความเชื่อมั่นได้มากพอสมควร
ในการเข้าร่วมการประชุม ดับเบิลยู อี เอฟ ในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีนำทีมไทยแลนด์ประกอบด้วย รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ผู้แทนการค้าไทย และเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน รวมทั้งภาคธุรกิจเอกชนชั้นนำของไทย สร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนและมีผลสำเร็จ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ทั้งการพบหารือจับคู่ทางธุรกิจระหว่างกัน รวมถึงความสำเร็จของข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างไทยกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรป ซึ่งเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ให้กับประเทศไทยด้วย
ครั้งนี้นะคะก็ได้มีการทำ business matching นะคะก็คือ matching ของ business ของไทยแล้วก็ของต่างประเทศด้วยให้เขาได้มีโอกาสพบเจอกันพูดคุยกัน แล้วก็สามารถต่อยอดใน business ต่างๆ ได้ค่ะ ก็ถือว่าการมาครั้งนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ แล้วก็บางอย่างก็ได้เกินกว่าที่คาดหวังไว้ ก็คงเป็นเพราะการมีรัฐมนตรีมาร่วมในนี้ด้วยนะคะ มี บี โอ ไอ มาร่วมด้วย ก็ทำให้ทุกอย่างที่ตั้งใจไว้สำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผ่านทางช่องทางสื่อต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลค่ะ จะได้นำโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆ มาให้พี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ
นายกรัฐมนตรีย้ำว่ารัฐบาลไทยได้เตรียมความพร้อม โดยเฉพาะการส่งเสริมทุนการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ เพื่อยกระดับทักษะ upskill เยาวชนทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและ เอ ไอ เพื่อเตรียมประเทศไทยและคนไทย ให้พร้อมสำหรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอีกด้วย